แช่
ไม่ตั้งใจนะ
ถามจริง มา เกิดกับพี่อเล็ก quest เก็บผ้าปู อย่ามาใกล้หนู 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 โอเค โอเค พี่ดับเบิลเคพี่ใจร้าวแล้วก็พี่ไม้ ไปครับ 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 คือแบบไม่อยากใกล้ใครเลยอะตอนเนี้ย ไม่ทุกคนมันจะแพ้แล้ว จะแพ้แล้ว จะแพ้แล้ว
โอ้พี่ไอ้
เฮ้ย
ไม่ทำไมไม่มีใครทำไอออกซิเจนเลยอ่ะ
พี่ไม้เดินมากด พี่ไม้เดินมากด ฝั่งขวาแล้วพี่ตาย พี่ไม้ตาย
เอากำ
แต่ว่าหนูต้องกดก่อน
อยู่ฝั่งซ้ายบ้าง
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่ไม้เดินกับเคเคไม่ใช่หรอ
ใช่
เดี๋ยวใจเย็น
มีสี่คนพี่สี่คนที่เดินด้วยกันคือหนูพี่ไม้ พี่ใจร้าวแล้วก็พี่เค
ผมทุกเวฟเลยตื่นเต้นจัง
แต่เมื่อกี้ใจร้าวอะอยู่ทางฝั่งซ้ายเพราะว่า
ผมพูดใจร้าวครับผมพูดใจร้าวครับ
ผมอยู่ซ้ายแล้วผมเพิ่งเดินไปถึงตรงกลางเอง
ใจร้าวไปกับผมมาหลายที่แต่ไม่ได้ฆ่าผมครับ ไปที่ลึกๆ
อเล็กอเล็กจิตสถานมึงนี่แบบน่ากลัวมากจริง
แต่ว่าคนที่พี่แต่คนที่สวนกับหนูอ่ะก็คือพี่แจงนะ ไม่จะแพ้แล้ว สวนกับหนูแบบว่า
เมื่อกี้พี่กำลังจะวิ่งไปทำ quest
พี่กำลังจะขึ้นไปทำทางซ้ายใช่ไหมเพราะหนูอะวิ่งจากทางซ้ายไปทางขวา เพราะมันไม่มีประตูเลื่อนนะ แล้วหนูก็วิ่งสวนพี่ไง
ว่า จุ๊บแจงอ่ะอยู่กับแป้งตั้งแต่ wave แรกเลยนะ คือตอนแรกอ่ะอยู่ด้วยกันคือแป้งอ่ะเกิดก่อน แล้วก็แป้งไปทำ quest ตรงห้องปืน แล้วจุ๊บแจงก็เดินมาแล้วก็อยู่ตรงนั้นอ่ะด้วยกันตลอดเลย
แต่พี่กิตอ่ะไม่ใช่แน่นอน
แต่เคเคเห็นเคเคไปกับพี่ไม้นะ
พี่ มากด sabotage คนแรกแล้วไม่มีใครมีกด
ผมเห็นจุ๊บแจงไปเดินคู่กับพี่แป้งแล้วก็มาโผล่ข้างล่างแล้วผมเดินมาทางขวา เพราะว่า
เป็นคู่กันอีกปะเนี่ย
ถ้าเราเป็นหนังสยองอ่ะคือผมเปิดประตูมาปุ๊บรัศมีโผล่มาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตูเลยอ่ะแบบคู่กันเลยอ่ะแบบผมเลยวิ่งฉีกออกมาเลยผมกลัวเพราะว่าผมได้ทำความแค้นกับสองคนนี้ไว้
ผมไม่เชื่อเคเคแล้วเคยหลอกผม
ใช่ไม่ควรเชื่อไอ้ตัวสีน้ำตาลไอ้ก้อนขี้
ผมเปิดประตูมาเจอพี่แป้งกับจุ๊บแจงเดินมาคู่กันผมวิ่งออกเลยเพราะผมกลัวสองคนนี้มาก
วิ่งออกไปพร้อมพี่ไม้เลยหน้าเมื่อกี้
ไม่ใช่
หรือเปล่า
หนูขอ
ตอนแรก
หนูขอตามสัญชาตญาณตัวเอง
แบบว่ากรุบๆแล้วกันตอนแรก
อุ้ยสอง
ยังว่ะ
อุ้ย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 ฆาตกรโหวตแน่นอนครับ
ผมบริสุทธิ์แล้วนะ
ฆาตกรสี่คนเลยเหรอ
ฆาตกรสี่คน
ไป เกิด cargo แล้วกัน ห้องเก็บสัมภาระดีกว่าไม่มี quest อยู่แถวนี้เลย สวยไหม <coughs> ชอบเปิด โอเค เคสผ้าห่มฮะ quest ผ้าเช็ดตัวฮะ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้นะคะมีคนกดสัญญาณ sabotage ขึ้นนะฮะ sabotage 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 เดี๋ยวเราต้องไปกด sabotage ออก sabotage ออก sabotage ออก โอเค ไล่เปิดประตูก่อนนะ โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปลงนรกสุดเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว พี่กิตได้อยู่ในทุกสถานการณ์ ทุกสถานการณ์การใช้ชีวิตจริงๆอะผู้ชายคนนี้ ต้องไปต่อข้างบนด้วยนะ โหลดไฟล์โหลดไฟล์ โหลดไฟล์ก่อนโหลดไฟล์ก่อน ตอนนี้ต้องโหลดไฟล์นะคะแล้วก็ต้องไปโหลดอีกที่หนึ่งนะเพื่อให้แบบว่าไฟล์มันสมบูรณ์ โอเค โอเคครับ เรามาเช็ดขัด เพชรสะอาดเลย โอเค ทำกันรู้ล่วงนะฮะทางนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน เอา
ผมรู้ว่าพี่แป้งฆ่าผมแล้วตกใจ
เฮ้ยอะไร
เอา
ยังไงยังไงยังไง
ที่ไหนเนี่ย
ใต้ห้องแฟ้ม
ใต้ห้องแฟ้มยังไม่ได้ไปเลยอะ
ไปแล้ว
ผมกำลังเดินไปแต่งตัวก็ตายเลย
ใต้ห้องแฟ้ม
ใช่
เพิ่งปัดสวิตช์ไฟเดินลง
จะบอกว่าไปใต้ห้องแฟ้มเดี๋ยวนะตรงห้องแฟ้มก่อนหน้านั้นมีแป้ง มี เคเคมั้ง
เดี๋ยวพี่แป้ง
ถ่ายแล้วเหรอ
ตลอดทุกเวฟไม่ได้
ตอนเกิดแรกๆตอนเกิดแรกๆแล้วเราก็แยกจากกัน
ตอนเกิดมาผมเกิดมาคู่กับใจร้าวครับแล้วใจร้าวก็ไปตรงไอเนี้ยตรงที่มันผ่านได้ทีละคนอ่ะ
แต่ฉันจำได้ว่าฉันเจอแกแล้วก็พอเสร็จปุ๊บแป้งก็ไปไอตรงยานเหาะ หันไปทาง ไอตรงยานเหาะไอที่มันเป็นเลื่อนอ่ะ
ก็นั่นแหละใช่
เราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วฉันก็กลับมาเพราะฉันก็โดนฆ่า
หนูกดไอ้นั่นอยู่กด sabotage อยู่
อันนี้พี่ป๊อปเจอศพที่ไหนพี่
ใต้ห้องแฟ้มอ่ะที่มันเป็นห้องซักรีดป่ะมันจะอยู่ตรงมุมเลยมุมอับ
อ๋องั้นผมคิดถ้าผมเดานะผมว่าตอนแรกด้านซ้ายตอนที่เราไปซ่อมไอ้อะไรนะพี่คอมมูป่ะเมื่อกี้ไปทุกคนเลยป่ะ
ไปพี่ไปกันหมดเลย
แจงไปด้วยไหม
พี่จุ๊บแจงออกมาจากห้องทางด้านซ้ายพี่
คือตอนที่เราไปอ่ะมีแค่พี่แป้งกับเคที่ไม่ได้ไปสองคน
ไป
ไอเคไม่ได้ไปนะ
จำได้เดินขบวนกันอยู่6 คนอ่ะผมดูกล้องอยู่
อันนี้ห้องไหนอ่ะ
ไอตอนที่เราไปซ่อมไอตอนที่มันดังอะมีคอมมูปะ
ตอนที่ไปซ่อมหนูเห็นพี่กิจทำก่อนอยู่แล้ว แล้วหนูก็เดินมา
แล้วนายต้องเชื่อใจเรานะเว้ย
แล้วก็พี่แจงเดินออกมาจากซ้าย
เฮ้ย
ปฏิเสธอย่างเยือกเย็น
ปฏิเสธเร็วมาก
มึงมันเป็นงูพิษ
เฮ้ยเอาไงพี่เอาไง
เอางี้กูอาจจะเคยทำตัวไม่ดี
หนู skip ให้ก่อนแล้วกันนะ
ก็เป็นคนไม่ดีใช่ไหม
มึงไม่ใช่ทำตัวไม่ดีมึงกับคนไม่ดี
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนจิ้มดับเบิลเคหนึ่งคนครับ
ใครจิ้ม
เสมอครับ
ป้ายสีอ่ะ
ยังไงครับนี่
เฮ้ย
ยังไงครับเนี่ย
เราจะไปเกิดห้องฝั่งนู้นอะ ผิด เราต้องขึ้นไปทำ quest ข้างบนนะทุกคน คือ quest เราเนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกแล้วมันก็ง่อยๆ 48444ตลก เดี๋ยวเราต้องลงไปด้านล่างสุดเหมือนเราจะต้องไปโหลดไฟล์ ไปเปิดเสาสัญญาณอะไรสักอย่าง เอ้า
อุ้ย พี่กิตใจร้าวดับเบิลเคครับไปด้วยกันครับเพิ่งผ่านผมไปเมื่อกี้เลยครับ
อ้าว
สดร้อน
พี่กิตใจร้าวดับเบิลเค
ไปครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
เขาเรียกว่าเราอยากจบเกมเร็วไหมครับ
เฮ้ย
นี่ทำไมอะพี่
พี่คิดว่าคนอย่างผมเนี่ย จะกดนิ้วช้าอย่างนั้นหรือพี่ฟังเสียงนะผมเสียงผมนะ
โอ้โห
นั่นคืออะไร
ผมกดเมาส์เร็วมากพี่เพราะตอนแรกผมอะไม่ไว้ใจเคพี่คือผมอะผมจะเล่าให้ฟังนะนิทานเรื่องนี้ เชื่อได้แน่นอน based on true story
อ่ะพี่ว่ามา
คือผมอะเจอพี่กิตใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าผมมาเป็นยูนิคอร์นกับพี่กิตผมก็เลยพยายามเอาเขาไปแทงเขาพี่กิต
เอ้า
ผมก็พยายามเดินตามไงผมก็แทง เสร็จไอเคอะมันเดินมาด้วยก็กลายเป็น3คนใช่ไหมพี่ผมก็เดินติดมาตลอด3คนปุ๊บอยู่ดีพอพี่โซมาปุ๊บ มันเหมือนมีความที่รู้สึกเหมือนการส่งซิกประมาณว่า double kill ไหม double kill ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอพี่
มันฮาตรงที่ว่าพี่กิตอ่ะคงจะคิดว่าทุกคนอ่ะกดดูกล้องพี่กิตก็เลยกดปาดไอเค แล้วผมก็กด report ทันทีปั๊บ
เอ้า
My God
เชื่อได้ไหม
ก็คือพี่กิตอ่ะอาจจะทำพยายามเหมือนว่าเฮ้ยไอ้ศพจะต้องทำได้ยังไงงงจังเลยหรือเขาพยายามจะ double kill กับออพี่โซด้วย
แล้วพี่แค่เดินมั่วเดินไม่เป็นอย่าเอาอะไรกับ
พี่โซ10 ตา เดินไม่ไปเหรอ
หนูเชื่อพี่ใจร้าว
แค่ห้องไฟอ่ะแค่คนประตูต้องขึ้นตรงบันได
หลังจากเกมนี้ก็คือทุกคนซื้อแบรนด์ให้พี่โซ
อ่ะพี่กิตมีอะไรเถียงไหมพี่
ไม่ครับ พี่แค่จะฆ่าเพราะว่านึกว่าดูจอกันอยู่
เอ้ยนั่นไงว่าแล้ว
แล้วก็จะโบยใจร้าว
ทำไมต้องเป็นผม
โอ้พี่เรา พี่ทำ
การจะโบยใจร้าว
โชงชาเกินไป
bye bye พี่กีด
แล้วอีกคนเป็นใครกันเนี่ย
เราต้องไป kitchen โอเคตุ๊ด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 
A few moments later.
ตุ๊ดตุ๊ดเรียบร้อย ต่อไปนะคะ มันจะเหลือแค่ห้องอีแรกอ่ะ ไฟประตูปิด โอ้ my god เรามาฝั่งนี้ก่อน เราไม่รู้ว่ามีคนมาหรือยัง พี่ครับ อยู่ตรง sabotage เลยอะฝั่งซ้ายอะ
ว่าการที่พี่กิตบอกว่าจะโบยให้ผมนั้นบางทีเนี่ยพี่กิตอาจจะต้องการปกป้องฆาตกรอีกหนึ่งคน
เอ้ย
เอาเต็มที่เลยเอาให้
เอ้ย
เหมือนเดิมใช่ไหม
เอ้ยแต่พี่โซอ่ะอยู่กับผมคือผมเดินแล้วพี่โซตามหลังผมอยู่
แต่ว่าพี่อเล็กล่ะ
ผมเดินสวนกับใจร้าวเลยครับผมเดินสวนอยู่ตรงกลางใช่ไปทางซ้ายผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ ขับยานนะครับตรงขับยานเลยครับ
พี่คิดว่าอเล็กอาจจะไม่ใช่นะบางเพราะว่าตอนที่ไอ้มันดังใช่ไหมอเล็กมันเดินมาจากด้านขวาแล้วประตูมันก็ปิดโดนขังอยู่พี่แล้วพี่ก็ประตูเปิดแล้วก็แยกกันไป
ตอนแรกก็อยู่กับสีส้มก่อนแล้วก็แบบงงก็เลยไม่อยู่ด้วยละกลัวไงก็เลยแบบ
เฮ้ยผมวิ่งหนีพี่ตรงนั้นน่ะตอนแรกอะผมก็กลัวเหมือนกัน
พี่เลยไม่อยู่กับเราไงพี่ก็กลัวอะไรก็เกิดขึ้นได้
คือตอนนี้ผมว่าอยู่ reactor ขวาคนเดียวเลยไม่มีใครมาเลย
หนูอยู่ซ้ายเจอศพอย่างน่าเศร้า
ทำหน้าที่ตายในหน้าที่นี่เอง
ปาฆ่าเอง report เองหรือเปล่า
พี่ถ้าเกิดว่าหนูฆ่าเอง report เองหนูจะ report ทำไมพี่ทำไมหนูไม่ปล่อยไว้แล้วหนูก็รอให้คนมาอีกหนูก็ฆ่าอีกให้ sabotage มันไอ้นี่ไป
เอ้าแล้วจะฆ่าอีกได้ไงมัน cooldown
ไม่หนูก็ยืนรอดิหนูก็ยืนรอดิหนูจะฆ่าเองทำไมพี่
แล้วพี่ป๊อปอยู่ไหนพี่
พี่อยู่กับพี่โซไงกำลังจะเดินขึ้นไปเพื่อจะไปกด sabotage อ่ะ
เขาก็พูดกันหมดแล้วอ่ะพี่ป๊อปกับพี่โซเขาพูดกันอ่ะผมใจร้าวอ่ะ
เอาก็คือเหลือปางคนเดียวเหรอ
เหลือปางคนเดียวเลย
เอาปางออกก็ได้พี่
โอ้โหพูดอย่างนี้ผมบวชก่อนนะพี่ขอโทษครับ
ได้หนูบอกตัวเองด้วยเอา
เอา
อ้าว
เอาวะ
ผมเนี่ย
แล้วพี่จะเสียใจแล้วพี่จะเสียใจ
ไอ้กดใจร้าวนะมันบอกผมแบบนี้
เฮ้ย
ผมไม่ได้บอกโหดปางสักคำ
แล้วพวกพี่จะเสียใจค่ะ มะปางไม่ได้ทำมะปางเจอศพและมะปางก็ไม่ได้ทำพูดเลยตรงนี้ เสียใจแน่ เนี่ย รอดูเลยฮะ คือตอนนี้ทุกคนแบบ อยู่นิ่งๆ
สนุกกันไหมคะ
โทษครับโทษครับ เหมือนเพลิน
เป็นผีที่ยืนมอง คือยังไงคือใครอะไรยังไงแม่ พี่โซ
นี่เป็นไงพี่โซกดโชว์เลยหนึ่งดอก
เฮ้ย
ผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร
ใครพี่
เมื่อกี้ใครถามนะ
ผมครับ
อเล็กถามใช่ไหม
ใช่ครับพี่
งั้นใจร้าวเป็น
เอ้า
เอ้า ทำไมอะพี่
ใจร้าวเป็น เชื่อในสัญชาตญาณ
ใจร้าวเป็นคนเอาพี่กิตออกนะพี่
เดี๋ยวนะพี่ผมเป็นคนเอาพี่กิตออกนะพี่ป๊อปชัวร์อเล็กกลัวพี่ป๊อปชัวร์
พี่กับพี่โซอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
พี่ป๊อปตอนเนี้ยก่อนพี่ป๊อปจะพูดอะพี่ป๊อปต้องหุบยิ้มก่อนตอนเนี้ยต้องพี่ป๊อปต้องหุบยิ้มก่อน
ไม่
เสียงยิ้มพี่ชัดมากพี่
คนเป็นโจ๊กเกอร์ คุณต้องการให้ทุกคนยิ้ม พี่ชอบยิ้มลำพัง
อันนี้ไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นอะ
เพราะพี่ป๊อปก็ไปพูพี่โซอยู่ๆก็ไปพูเหมือนกันน่ะ
หัวเราะลำพัง
เอ้ย พี่โซอ่ะพี่โซก็รู้อยู่ว่า
พี่อย่าเพิ่งกระตุกพี่อย่าเพิ่งกระตุก
กระตุกอะไรคุณสองคนน่ะกำลังมีคนหนึ่งที่หลงผิดอยู่ คุณออกมา
ทำไมพี่ป๊อป
ผมไม่ได้เป็น
เหมือนอ่านสคริปต์อะไรสักอย่าง
คุณน่ะตามืดบอดที่จะเป็นได้ยังไง
ตอนแรกครับในไม่ใจร้าวตอนที่มึงบอกว่าจะ double kill อะไรสักอย่างเนี่ย พี่ป๊อปบอกว่าพี่อยู่กับพี่โซอยู่ๆก็ไปพูเขาเฉยเลย พี่โซไม่ได้พูดเองด้วย
ใช่ก็อยู่กับพี่โซจริงๆ
เฮ้ยพี่ป๊อปพี่พยายามจะทำอะไรสักอย่างพี่ฮัลโหล
โอ้ย คุณน่ะหลงผิดคุณน่ะกลับมา คุณตั้งสติหน่อย
ปวดหัวเลย
คือยังไงเนี่ย
ปวดหัวเลย
คือยังไงเนี่ยทุกคนตกลงใครเป็นกันแน่ เอาละครับ
เวลาตัดสินแล้วสินะ
อะไรวะมันโลกมากเลยสองคนนี้เล่นอะไรกัน
พี่โซพี่โซเชื่อผมพี่โซ
พี่โซเล่นอะไรกันนะ
เลยพี่
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมดูดิพี่โตเขาพี่โตพี่ย้ายข้างมาฝั่งผมพี่เชื่อผม พี่ป๊อปเป็นพี่เขาต้องการจะโบยพวกเราพี่
โอ้ย
พี่โซ
เลยนะ
เลือกนะพี่โซไม่โหวตตัวเองพี่โซต้องโหวตพี่ป๊อปพี่
ใช่ครับพี่ถ้าพี่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นอ่ะพี่โหวตพี่ป๊อปเลยพี่
พี่โหวตตัวพี่เองจบเลยที่เหลือจัดการกันเอง
พี่
เดี๋ยวพี่
มันไม่จบพี่โซ
มันไม่จบพี่ใช่
เอ้ยคุณนี่เปล่าคุณหรือเปล่าที่เป็นเนี่ย
พี่ฟังผมนะเสียงโทนต่ำน่าสนใจ จบเลยจบ
จบอ่ะจบ
ใช่ปะเนี่ย
ทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก เก่งจริง
อ้าว
เฮ้ยผมเหลือ2เพชรครับ
งงดิงง
อึ้งไปเลยดิ
อึ้งไปเลย
ไอ้พวกคนดี
ผมนี่อึ้งไปเลย ตาที่หลุดว่า
ป๊อปนิดนึงนะพี่ป๊อป
พี่ป๊อปพี่ทำตัวน่าสงสัยมาก